อัปเดตล่าสุด สิบสี่ เมษายน หกสิบสี่ บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช้ได้ถึงวันไหน รายเก่ารายใหม่ลงทะเบียนแล้วหรือยัง สวัสดีค่ะทุกคนกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนไทยทั่วประเทศนะคะ ก็มาพบกันในวันที่ สิบสี่ เมษายน หกสิบสี่ นะคะ และในวันนี้ก็เช่นเคยนะคะ ทางช่องมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะ ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ ก็ตามที่พาดหัวข่าวเลยนะคะ สำหรับข่าวสารกำหนดนะคะ เรื่องการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่นะคะ รายเก่ารายใหม่นะคะ มีการลงทะเบียนกันแล้วหรือยังนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารนี้พร้อมๆกันค่ะ ซึ่งก่อนจะไปรับฟังข่าวสารนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้นะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆค่ะ ซึ่งทางช่องนะคะก็มาอัปเดตให้ท่านฟังในทุกๆวันค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปฟังข่าวสารพร้อมๆกันเลยค่ะก็มีคำถามกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่สอบถามกันเข้ามานะคะว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนรอบใหม่นะคะ มีการลงทะเบียนกันแล้วหรือยังนะคะ สำหรับรายเก่านะคะ จะใช้ได้จนถึงเมื่อไหร่นะคะ ซึ่งก็เข้าใจนะคะว่าพ่อแม่พี่น้องคนเฒ่าคนแก่นะคะ ติดตามข่าวสารนี้อยู่นะคะ กลัวจะพลาดสิทธิประโยชน์ตรงนี้ไปนะคะ กลัวไม่ทันการลงทะเบียนรอบใหม่นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวทางช่องนะคะจะมาชี้แจงเรื่องนี้ให้ฟังค่ะสำหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่นะคะ ที่ทางกระทรวงการคลังนะคะ ได้ออกมาประกาศไว้นะคะ ว่าจะมีการลงทะเบียนใหม่นะคะ และก็คัดกรองรายเก่านะคะ ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ แต่ก็มีโควิด สิบเก้า ระลอกสองเข้ามานะคะ จึงมีการขยายระยะเวลาออกไปนะคะและถัดมานะคะก็ได้มีการเยียวยาโครงการเราชนะนะคะ ซึ่งโครงการนี้ทำให้ทางรัฐบาลนะคะ เห็นได้อย่างชัดเจนว่าสมควรจะมีการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนรอบใหม่ และก็คัดกรองรายเก่านะคะ เพราะว่า ประชาชนกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนั่นเองนะคะ ก็คือไม่สามารถเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ตไม่มีสมาร์ทโฟนทำให้ใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังไม่ได้นะคะ ผู้ที่อยู่ในภาวะพึ่งพิงนะคะทำให้เห็นได้ว่ายังมีประชาชนอีกมากมายที่มีรายได้น้อยนะคะ แต่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็คือไม่สามารถใช้สิทธิสวัสดิการของรัฐได้นะคะ จึงต้องทบทวนสิทธิบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ค่ะ ซึ่งนายกฤษดาจีนะวิจารณะนะคะ ปลัดกระทรวงการคลังก็ได้ออกมาเปิดเผยว่านะคะ ทางกระทรวงการคลังเตรียมจะเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ โดยอยู่ระหว่างการหารือร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หลังจากปิดโครงการเราชนะนะคะ แต่ณตอนนี้นะคะก็มีโควิด สิบเก้า ระลอกสามเข้ามาอีกแล้วนะคะ รอบใหม่เข้ามาอีกแล้วนะคะ ก็น่าจะมีการขยายระยะเวลาออกไปอีกในการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนรอบใหม่นะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้ของพ่อแม่พี่น้องที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่านะคะ เพราะว่ายังใช้ได้นะคะ จนกว่าจะมีการลงทะเบียนใหม่และก็คัดกรองใหม่นะคะ ก็สำหรับคำถามที่พ่อแม่พี่น้องผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนรายเก่านะคะ ได้สอบถามมานะคะ ว่าจะใช้ได้ไปจนถึงเมื่อไหร่นะคะ ก็ใช้ได้ไปจนยาวๆเลยนะคะ จนกว่าจะมีการลงทะเบียนใหม่อีกครั้งนะคะ พ่อแม่พี่น้องก็ยังได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆที่ทางรัฐบาลให้ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็คอยติดตามข่าวสารกันไว้นะคะ ถ้าทางกระทรวงการคลังนะคะ ออกมาประกาศวันลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนรอบใหม่นะคะ ทางช่องนะคะ ก็จะรีบนำมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องให้รับทราบทั่วกันค่ะ ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบด้วยนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ